ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็น บริเวณของส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับโอ้เนี่ยบรรยากาศสุดยอดสุดโค้ยครับโอ้เป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยมากนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับ ธรรมชาติมากๆนะครับ ส่วนตรงนั้นมีบ้านเนาะเป็นรีสอร์ทหรือบ้านเศรษฐีไม่รู้นะฮะเหมือนเหมือนในหนังฝรั่งเลยครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย เยี่ยมมากๆเลยครับเนี่ย วิวดีมากๆนะครับ โอ้โห อันนี้ผมผมอยู่ในบริเวณของ น่าจะเป็นรีสอร์ทนะฮะนี่นี่เรามาเที่ยวอยู่บ้านเบื่อนะฮะก็นะฮะโอ้โหเป็นรีสอร์ทมี มีลงมีเรือด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหนะอย่างยอดครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ
แก้วมาเดินบนสันนี่แหละเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ดิแก้ว
ครับ